ต่อครับ สำหรับ Garnacho นะครับผมก็เอ่อ ตอนนี้นะครับกำลังจะเปิดฤดูกาลแล้วนะครับผมกำลังมีความคิดว่าผมจะย้ายทีมหรือเปล่าแต่คิดไปคิดมากูไม่ย้ายแล้ว นะครับเนื่องจากเมื่อวานนะครับที่นั่งดูบอลกันนะครับผมก็แมนยูแพ้ให้ไบรตันนะครับคาบ้านนะครับหนึ่งประตูต่อสองนะครับ
Well, this is the kind of match every football fan looks forward to. A lot on the line and the likelihood of a tension-packed occasion.
โอ้โหโรนัลโดครับมาด้วยความ มั่นใจครับ
Stay with us, we'll have...
ครับ Garnacho ครับผม
And now they get the ball rolling.
เจอลีดนะครับเล่นตำแหน่งปีกซ้ายครับแมตช์แรกของฤดูกาลนะครับ
This is the thing.
แบรมฟอร์ดแบมฟอร์ดให้มาที่ฮาริสันครับ ไขว่ไปทีแบมฟอร์ดละโรดิโก้ยิงเรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ manchester united เสียบ ประตูง่ายๆครับโอ้โห เล่นเหมือนทีมตัว แม่เล่นเหมือนทีมจริงๆเลยครับ อืมดูนะครับกองหลังกองกลางครับแม็กโทมิเนียยืนทำอะไรครับยืนชักว่าวอยู่ฮะเห็นเนี่ย โอ้ตายแล้วนาทีที่สิบสามครับโรดิโก้ครับยิงให้ ลีดยูไนเต็ดขึ้นนำครับซานโชครับจาดอนซานโชเลี้ยงขึ้นมา เลี้ยงขึ้นมาโรนัลโดขอบอลไหม ให้มาที่โรนัลโดแล้วโทมัสมูลเลอร์ โอ้โห Garnacho โอ้โหนี่แหละครับตัวความหวังของทีม เชเก้ตัวความหวังของทีมว่ะ เอาเรื่องอะจัดครับผม โอ้โห เกิน โทมัสมูลเลอร์ครับยกมาแล้ว Garnacho หม่งย้อนเข้าไปครับ ตีเสมอได้ครับเป็นหนึ่งต่อหนึ่งหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ อืมเทคลูกนี้ จ่ายมาครับลูกชอลูกชอลูกชอทำไงมึงทำอะไรอ่ะโอ้โหจ่ายให้โรนัลโดครับแล้วปาดมาอืมจะให้จาดอนซานโชครับจบการนี้แขวนสตั๊ดเลยจะได้เป็นตำนาน <laughs> Garnacho แทงต่อให้ลูกชอลูกชอทำไงลูกชอ เนี่ยมึงเล่นอย่างนี้ไงลูกชอมึงเล่นอย่างนี้ไง มึงทำอะไรของมึงวะเพื่อน โอ้โหเหมือนเมื่อวานเลยครับเติมขึ้นไปทำอะไรไม่ได้เสียบอลลงมาไม่ทันแล้วก็โดนเป็นประตูเลี้ยงไปไอริสันจ่ายมาที่โรดิโก้โรดิโก้พิงพิงเข้าซ้ายแล้วยิง ติดเซฟเดกอาครับผมปล่อยให้เรื่อง เรื่องความทุกข์เป็นของแฟนบอล ส่วนความสุขเป็นของเราที่ได้เล่นเพื่อสุขภาพครับผม ไปลูกชอลูกชอมามึงมึงทำอะไรอ่ะบูโน่บูโน่จ่ายมาโรนโดซัดลูกนี้ ติดเซฟครับ Garnacho ทุ่มมาแม็กทอมมิเน่ให้ไปวารานบูโน่ฟาร์นันเดสโรนโด ลูกชออีกแล้วครับลูกชออีกแล้วครับลูกชออีกแล้วมึงทำอะไรวะเพื่อนมึงทำอะไรมึงกูถามมึงจริงเถอะโอ้โห มึงถอดแบบมาจากต้นฉบับเลยนี่หว่า ต้นฉบับแมนยูอ่ะไหวปะเนี่ยและลูก corner kick ครับของลีดยูไนเต็ดครับเปิดมาเป่าที่แบมฟอร์ดแล้วเรียบร้อยครับลุคชออีกแล้วครับผม ลูกลูกชออีกแล้ว โอ้แล้วแม่งวิ่งไปหาผู้จัดการทีมเลยโอ้โห ตาย ดูครับดูลุกชอครับดูลุกชอครับดูลุกชอ โอ้โหลุคชอกับแม็กทอม กูเริ่มไม่อยากเล่นเป็น Player Mode แล้วว่ะเริ่มอยากแบบ เล่นเป็นผู้จัดการทีมแล้วกูอยากเป็นอีลิกเทนนัทว่ะโอ้โหไม่ไหวแล้วจ่ายไปบูโน่แม็กทอม ไม่ค่อยอยากจ่ายลุคโชว์ไม่ไหวว่ะดูดูดูมาเล่นดูมาเล่น โอ้โห Garnacho เลี้ยงเปิดลูกนี้โรโดเข้าฮอต โอ้โห บูโน่จ่ายมากานาโชสับไปหนึ่งทีสับไปหนึ่งทีแล้วจ่ายลูกชอครับจ่ายลูกชอลูกชอทำไงลูกชอทำไงฮัลโหลเพื่อน โอ้โหจ่ายมาตอกส้นมาครับบูโน่ฟนานแม็กทอมิเนโรโดจ่ายมา กานาโช จะติดเซฟครับซัดเสาแรกไม่ได้ครับนาโชเบิ้ลให้แม็กทอมิเนอีกทีนึงและโรนโดตอกส้นมาทำชิงกับลูกชอครับจ่ายมาลูกนี้ไม่มีเพื่อนเข้าฮอตไม่มีเพื่อนเข้าฮอตทำยังไง Garnacho จ่ายมาลูกนี้โอ้โหแม็กทอมแม็กทอมไหวปะเนี่ยแล้ว Garnacho กดลูกนี้ ลีดยูไนเต็ดครับ ให้มา มาที่คล็อกฮาริสันเคาะอีกทีหนึ่งทำชิงอยู่โรดิโกแบมฟอร์ดแทงมาลูกนี้เรียบร้อย โอ้โหเจ้าพ่อคอนเทนต์จัดให้อีกแล้วครับแม็กควายครับ ปล่อยหลุดงูงูครับ โอ้โห
Well, here we can see it again. It's a beautifully weighted ball behind the back line,
โอ้โห แม็กควายครับทางบอลไม่ได้เลยครับผม โอ้ปล่อยหลุดมาอย่างนี้ครับแล้วเดเคอาจะทำอะไรได้ครับออกนำไปแล้วครับสามประตูต่อหนึ่งครับผูแล้วหลุดอีกแล้วลุกโชครับ
They played well when playing forward. It's been their
แบ็กซ้ายหลุดอีกแล้วครับ เอา โคตรคอนเทนต์และโดนยิงกูว่า แล้วแม็กควายทำไงได้อยู่ครับ แล้วบูโน่ให้มาลูกนี้ Garnacho พาไปเองครับพาไปเองโรนโด โรนโดโรนโดอยู่จุดสมควร เอาอีกแล้วครับ โทมัสมูลเลอร์จ่ายมาให้กานา Garnacho แตะลูกนี้ Garnacho แตะลูกนี้จ่ายมาลูกนี้ โอ้โหแล้วหลุดอีกแล้วครับ ลุคชอครับ วิ่งไม่ทันลาฟินยาครับผม โอ้โหแล้วโดนหลอก โอ้โห โอ้ยแต่ยังบังได้อยู่ โอ้โหโดนจ่ายผ่านมาได้ครับคาวินฟิลิปจ่ายมาโรดิโกโรดิโกจ่ายมาให้เบมฟอร์ดพลิกต่อไข่ไปหนึ่งจริงๆลูกนี้หมดเวลาครับ แมนยูครับแพ้คาบ้านให้กับ ลีดยูไนเต็ดครับดูแฟนบอลครับปฏิกิริยาแฟนบอลครับไม่ไหวครับ Garnacho บอก
They now bounce back next week. They can't
ไม่ไหวแล้วครับ Garnacho ครับอยากจะแบบ ขอลาครับสำหรับแมนยูนะครับ โอ้เป่าปากเลยครับเป่าปากเลย สำหรับ Garnacho นะไปต่อครับเกมวันอาทิตย์ครับพบกับ เซาท์แฮมป์ตันนะครับสำหรับ manchester united ไปเยือนนะครับไปเยือนเซาท์แฮมป์ตันนะครับผม ก็เดี๋ยวลองเล่นอีกสักแมตช์หนึ่งเลยแล้วกันนะ แมรี่สเตเดียมนะครับก็ยังได้ยึดตัวจริงอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับ Garnacho นะครับก็เซตัวจริงก็จะเหมือนเอ้า โอ้โหซื้อ ตีมงคาเจ๊เข้ามานะครับสำหรับ manchester united ครับเนเซ่ เอโรเซ่จ่ายมา โบย่าโบย่าเด็กของเชลซีครับอดัมชาลีอดัมจ่ายมาวอร์ดฟาวเบิร์นไปที่เอลดูซี่จ่ายเข้ามาตรงกลางแล้วยิงลูกนี้ เกือบโดนครับสัมผัสแรกของ Garnacho ครับเปิดบอลแล้วไปติดครับแล้วเป้าอยู่ที่โรนลโดมงลูกนี้เคลียร์ออกมาสกัดมาจากเส้นหลังได้ครับแล้ววารานเบิร์นบอลมา Garnacho ค่อยๆเลี้ยงแล้วปั่นลูกนี้ แล้วโรนลโด โรนลโดมาลูกนี้ ขอ Garnacho ขอ Garnacho ขอ ทำชิงกับซานโชแล้วซานโชเปิดในมูลเลอร์ยิงลูกนี้ สวยจัดครับ โทมัสมูลเลอร์ครับยิงให้ manchester united ครับออกนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ โอ้โห เอาเรื่องจัดครับบุกมานำครับ manchester united ครับ โอ้ Garnacho ครับเลี้ยงตักเข้าไปแล้วให้บอลมาที่ Garnacho อ่ะ ซานโชแล้วจ่ายให้มูลเลอร์ยิงครับ เอาตีมงคาแจ ให้มาโรนโดโรนโดจ่ายมาบูโน่ บูโน่ฟานัน Garnacho โอ้โห เอาจะจัดกับลูกนี้ครับ Garnacho ครับผม โอ้โห บูโน่เฟอร์นันด์ครับบังและพลิกให้ครับแล้ว Garnacho ก็แตะเข้าขวาซัดเต็มโค้ครับ ผู้สาวตูหมดสิทธิ์เซฟครับลูกนี้ ยิงเลย แม่ยิงจริงๆครับแมตช์ละลูกเลยครับค่าเฉลี่ยตอนนี้นะครับเจมส์วอร์ดเพาอ่าวอร์ดเพา โยนมาลูกนี้ ทำยังไงโอ้โห Garnacho ครับช่วยเคลียร์ออกมาได้ครับโรเมโอ ยังเป็นเก็บตกแถวสองได้ครับของสำหรับเซาท์แฮมป์ตันโอ้โหและ intercept ได้ครับโรนโดไปให้โทมัสบูลเลอร์มูลเลอร์จ่ายมาที่ซานโช ซานโชจ่ายให้ Garnacho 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 ยิงลูกนี้โอ้โห สามประตูต่อศูนย์ครับ Garnacho ครับ ยิงเต็มข้อครับผม โอ้โห เอาเรื่องกันจัดครับ
Well, here it is again, and the
โรนโดจ่ายให้ครับแล้วแตะเข้าขวาเลี้ยงไปจ่อๆแล้วซัดเสาแรกครับ
to be beaten at his near post.
Garnacho ครับผม
He really needs to do
โอ้โหอนาคตไกลจริงๆครับยิงลูกนี้มันยิงได้มันมากเลยครับ มูลเลอร์โรนโด ซานโช ซานโชจ่ายมาแล้ว Garnacho ซัดไม่จับครับผม กำลังวิ่งกลับไปตำแหน่งครับเอโรเซ่ของเซาท์แฮมป์ตันครับลากจีเข้ามาไม่ผ่านโอ้โหดาโลโดดเด่นมากครับเกมนี้แล้วโอ้โหแม็กทอมมิเน่ครับ มึงไปกัปตันทีมกัปตันกัปตันทีมได้ไงเนี่ยมึงไหวปะเนี่ย โอ้โหแล้วหมดเลอร์ โรนโดขอบอลครับ และโอ้โหโรนโดครับจ่ายให้ ดาโลอีกแล้วครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับบูโน่ โอ้โหพลิกไม่ได้ครับแล้วโรนโดยิงลูกนี้โอ้โห ลูกไฟครับโรนโดครับ ยิงเข้าไปครับ โอ้โห ดีใจสุดๆไปเลยครับลูกนี้ครับ วอร์ดเพาให้ไปที่อาร์มสตรองจ่ายช่องมาที่โบยาโบยาลูกนี้ไม่ยิงเอลดูไซเยงโอ้ย โอ้ย เลนสั้นมาดาโลดาโลโอ้โหล็อกได้ดีเอ้ามึงโยนมาทำไมเนี่ย แล้ว ออกมาครับโอ้โหจ่ายให้โทมัสบูลเลอร์หลุดลูกนี้ยังไงครับโทมัสบูลเลอร์โทมัสบูลเลอร์เอียงขวาจ่ายแล้วโดนยิงลีบลงโอ้ย โอ้โห โรนัลโดครับผม
Well, that was a fairly easy finish in the end, but he still had to take it.
โอ้โห
He won't mind how they come, though.
โทมัสมูลเลอร์ครับป่าอยากได้มานานครับเอามาเล่น ซี เอ็ม นี่แหละครับผม แล้วไม่ทำให้ผิดหวังครับสำหรับโทมัสมูลเลอร์ครับเอาแล้วเสียบอลอีกแล้วครับ มา จ่ายมาวอร์ดเพา วอร์ดเพาจ่ายมาอดัมเรียบร้อยครับเก็บ clean sheet ไม่ได้ครับสำหรับเดเกอาครับ ห้าประตูต่อหนึ่งครับอดัมครับผม โอ้โหยิงเสาแรกครับ ถือว่าทำได้ดีนะสำหรับเซาท์แฮมป์ตันนะครับดีครับ สองเม็ดนะครับสำหรับวันนี้จับมือฉลองแล้วปรบมือให้ กับแฟนๆครับสำหรับแมนยูครับผม เอาละครับแมตต์ต่อไปครับ จะเจอกับวูฟแฮมตันครับไปเยือนนะครับผมเห็นปะได้ลงตัวจริงอีกแล้วนะครับสำหรับ Garnacho นะครับก็ แม็กทอมิเน่ครับ เอ่อบรูโน่เฟอร์นันเดสโทมัสมูลเลอร์นะครับซานโชโรนัลโดลุคชอวารานซีมงคาเจดาโล เดเกอานะครับแล้วก็ฝั่งของวูฟแฮมตันเป็นเนโตกิมิเนสโพเดน มูตินโยราบิออตนะครับราบิโอนะครับผมแอนเดรียราบิโอนะครับก็ย้ายมาอยู่วูฟแฮมตันนะครับมีข่าวกับแมนยูด้วยนะสำหรับราบิโอตอนนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่เจ้ามูตินโยครับนี่แอนเดรียนราบิโอ
Fans have waited and wondered, would it happen? Now it has happened.
ครับ
Now it's all about his destiny.
มาพิสูจน์ตัวเองในเวทีพรีเมียร์ลีกครับ โรนัลโด ขอ บอลแล้วครับกานาโช
This looks threatening, and they could do damage.
ไปแล้วครับสปีดลูกนี้ แล้ว ไม่ทำให้ผิดหวังโอ้โห
It's opened up for him. Oh, that was a chance to give them an early advantage.
Well, they should be off to a flyer here, and that was a poor effort.
โอ
He must hit the target.
้ ย Garnacho ครับ อยากจะเป็นดาวเด่นดาวดังกับชิปลูกนี้ออกไอเวน ให้มูลเลอร์มูลเลอร์ให้ซานโชซานโชให้ดาโลดาโลเปิดมาเสาสองบูโน่เฟอร์นันไม่ได้มงครับแม็กทอมิเน่แม็กทอมิเน่จ่ายมาให้ Garnacho ชัดสัดลูกนี้โอ้เสียงติดอ่างเลยติดอ่างเลยจบครึ่งแรกครับศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับครองบอลก็น้อยกว่าวูฟแฮมตันนะครับสำหรับแมนยูนะครับ วูฟวูฟแฮมตันบาเลอร์ใช่ป่ะใช่ใช่ใช่ นะเริ่มครึ่งหลังครับ โอ้โหลุคชอนี่คือแบบพยายามเติมมากๆก็ไม่รู้จะเติมทำไมนะเนี่ยแล้วก็หลุดตำแหน่งครับลุคชอแล้วโอ้โหโพเดนลากไปเดียวๆเรียงเรียงยิงลูกนี้ติดเซฟ ดี เค อาร์ ครับอ่ะลุคชอไปแทรกตรงกลางอีกแล้วอ่ะแล้วก็ไม่ขึ้นหม่งนะ งงเหมือนกัน เอา Garnacho เคลียร์บอลไม่ขาดครับลูกนี้แล้วจะโดนไหม ราบิออตราบิโอสัตว์ลูกนี้อุ้ย ผมขัดใจตัวเองมากเลยอ่ะผมชอบเรียกราบิออตตลอดเลยราบิโอนะราบิโอนะจาบูจินโยเล่นสั้นที่เนโต้ครับเนโต้ของบอลอยู่โดนบังทางอยู่ครับแต่โพเดนจ่ายแต่เข้ามาได้โพเดนโพเดนยังไงโพเดนโพเดนหลอกแล้ว เคลียร์บอลออกมาได้ครับบูโน่ฟนานจ่ายมาที่ Garnacho ครับออกมาที่ลุกชอ ลุกชอไปเองครับไปเองครับลุกชอจ่ายมาที่ Garnacho พลิกบอลลูกนี้ให้มาที่บูโน่ฟนานโรโดแม็กทอมมิเน่วุยเกือบได้ครับ เนโตราอูกิมิเนสแต่งเข้าขวาไม่ผ่านวารานเอ้าแต่บอลยังคุกคีครับแล้วดึงกลับมาให้โพเดนจ่ายมาที่ราอูกิมิเนสจะได้ง้างหรือเปล่าไม่ได้ง้างครับเอาแล้วจ่ายเข้ามาราบิโอราบิโอยิงลูกนี้โอ้ ได้อยู่ครับ เหลืออีกสิบสองนาทีครับ ให้มา อืมมันไปไม่ได้อะเพื่อนผมขอโทษว่ะ โอ้โหแล้วยังไงอ่ะโอ้ต้องเล่นง่ายๆครับบูโน่เฟอร์นันด์ให้มาปอปอกบาโทมัสมูเลอร์โอ้โหโรนลโดสัตว์ลูกนี้ เป็นจังหวะจบสกอร์ที่ดีครับสำหรับโรนลโดครับ โอ้โห action นี้ครับยิงด้วยซ้ายครับแต่ผู้รักษาประตูปฏิเสธไว้ได้ครับ Garnacho Garnacho เลี้ยงมา แล้วติดเซเมโดอยู่โรนลโดให้มาซานโชจ่ายมาโรนลโดซานโชอีกทีหนึ่งโรนลโดแล้วแทงช่องให้โอ้โห Garnacho ครับไม่ได้ครับทดเวลาสามนาทีกำลังจะหมดเวลาครับอ้าวแล้วก็โดนสวนมาครับ หวังฮีฉันหวังฮีฉันเลี้ยงตัดเข้าตรงกลางครับมีเวลามีพื้นที่ลาอูกิมิเนสลาอูกิมิเนสช่วงท้ายเกมแมนยูจะโดนหรือเปล่าหวังฮีฉันหวังฮีฉันล็อกเข้าป่าจ่ายมาแล้วพี่อยิงเรียบ โอ้โห โดนท้ายเกมครับ สำหรับแมนยูครับ ผมว่าแล้วครับผม โอ้โห โอ้เครียดเลยครับ กองหลังแบบ โอ้โหดาลูครับปล่อยให้เข้ามาได้ไงโอ้โหป๊อกบาครับลูกนี้ ลงมาพื้นที่รับไม่ทันนะครับโดนตัดเกมเข้ามาแล้วลาบิโอครับ ยิงเข้าไปได้ครับแหมหัวหน้าตกจริงครับ manchester united ศูนย์ครับวูฟแฮมตันหนึ่งครับ Garnacho ถึงกับเซ็งเลยครับ โดนท้ายเกมครับ โอ้ เข้าใจจะจัด